วันนี้เราจะมาพูดถึงฝึกอบรมอย่างไรให้ได้ผล นี่คือคำถามที่ผมเจอบ่อยมากเวลาไปประชุมกับผู้บริหารว่าจัดฝึกอบรมอีกแล้ว จัดฝึกอบรมอีกแล้ว อยู่ในคลาสก็ดูดีนะ แต่ออกมาก็เหมือนเดิม ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้การฝึกอบรมของเราเกิดผลเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ หลายครั้งผมจะพูดกับผู้บริหารและทีมงานผมว่าจริงๆเราไปสัมมนาเราไปฝึกอบรมไม่ได้ไปเพื่อเอาความรู้นะ แต่เราไปสัมมนาฝึกอบรมเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการสัมมนาที่ดีคือการสัมมนาที่เมื่อเข้าสัมมนาเสร็จปุ๊บ คนที่ออกมาเกิดความรู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลง ฉันอยากจะเอาสิ่งที่ฉันได้ยินไปทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น ฉะนั้นเป้าหมายของผมคือเวลาเราไปสัมมนาเราอยากให้คนฟังเกิดพลังใจที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และนี่คือ หก วิธีที่จะทำให้การสัมมนาเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ วิธีแรกเลยผมและทีมงานจะบอกเสมอว่าก่อนที่เราจะไปให้ความรู้ใครไปพัฒนาใคร จงทำสิ่งนั้นให้สำเร็จก่อน ฉะนั้นวิทยากรจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีครับ จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีครับ หลายๆ ครั้งผู้ประสานงานฝึกอบรมติดต่อผมให้ไปสัมมนาในหัวข้ออะไร ผมจะวิเคราะห์ก่อน ผมจะถามตัวเองก่อนว่าเราทำเรื่องนั้นได้ดีพอหรือยัง เราทำเรื่องนั้นได้เป็นแบบอย่างหรือยัง ถ้าเรื่องไหนที่ผมมีความรู้แต่ผมยังทำไม่ได้ เราจะไม่รับงานนั้นครับ ฉะนั้นก่อนที่คุณจะหาวิทยากรจงหาวิทยากรที่เป็นแบบอย่างในเรื่องที่จะสอน ไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวในเรื่องที่จะสอน ข้อที่สองครับ บรรยากาศการฝึกอบรมต้องเป็นบรรยากาศที่ two way communication แต่เราจะทำให้บรรยากาศมีการสื่อสารสองทาง โต้ตอบกันพูดคุยกันได้ จะต้องเป็นบรรยากาศที่สนุกครับเป็นบรรยากาศที่มีความสุขครับ ฉะนั้นวิทยากรที่จะจัดฝึกอบรมให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลง จะต้องเป็นวิทยากรที่ค่อนข้างอารมณ์ดี พูดคุยสนุก สร้างบรรยากาศแห่งความเป็นมิตรให้เกิดขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราพยายามฝึกพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับข้อที่สาม คนอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องให้เขามีพลังครับ ฉะนั้นวิทยากรที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ต้องเป็นวิทยากรที่ใส่พลังบวก ใส่แรงบันดาลใจให้กับผู้ฟัง หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยเราจะใส่แรงบันดาลใจได้ยังไง เราจะใส่ด้วยการผ่านเรื่องราว ผ่าน storytelling คือการเล่าเรื่อง ผ่าน case study ต่างๆ แล้วก็มีเทคนิค มีจิตวิทยาในการทำให้คนเรียนเกิดพลังเกิดกำลังใจ ที่อยากเอาความรู้เหล่านี้ไปเปลี่ยนแปลงและไปใช้ในชีวิตของเขา ข้อที่สี่ต่อเนื่องเลยนะครับ พอพลังใจเกิดปุ๊บ ความรู้เริ่มมา ต้องมี how to ที่จะไปประยุกต์ใช้อย่างง่ายๆ ทีนี้ปัญหาของอาจารย์หรือวิทยากรหลายๆท่านคือความรู้เยอะมาก แต่เวลาอธิบายแล้วคนฟังรู้สึกว่ายาก คนฟังรู้สึกว่าใช้ยากจังเลย คนรู้สึกว่ายากเขาก็จะไม่อยากเอาไปใช้ ฉะนั้นต้องเอาทฤษฎีเอาหลักการความรู้เนี่ยแปลหรือประยุกต์ให้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย สามารถเอาไปใช้ได้ง่าย เมื่อไหร่ที่ผู้ฟังรู้สึกว่า เออ มันใช้ง่ายอ่ะ มันทำง่ายอ่ะ เข้าใจง่ายอ่ะ เขาก็จะเริ่มเอาไปปฏิบัติได้อย่างง่ายดาย ข้อที่ห้าครับผม การเรียนรู้จะเกิดผลได้ก็ต่อเมื่อว่าต้องเอาความรู้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมและเวิร์กช็อป หลายๆครั้งเราบอกเขา เขาเข้าใจ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีเวิร์กช็อปหรือมีกิจกรรมที่ทำให้เขาได้คิดด้วยตัวเอง ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง ได้พูดมันออกมาด้วยตัวเอง ฉะนั้นการฝึกอบรมที่จะเกิดผลคือจะต้องผ่านกิจกรรม ผ่านเกม หรือผ่านเวิร์กช็อปที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการคิดในการพูดมันออกมาครับ และข้อสุดท้ายข้อที่หกเลยครับ บางครั้งเนื้อหาดีมากแต่ไม่ตรงกับปัญหาที่เขาเจอ ต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนำเอาปัญหาของเขาแสดงออกมาด้วยการถาม ด้วยการแสดงความสงสัย หรือการแลกเปลี่ยนความคิด ฉะนั้นเวลาเราบรรยายสำคัญมากเลยครับ วิทยากรต้องเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เอาปัญหาที่เขาเจอมาถามมาพูดคุย และวิทยากรจะต้องหาวิธีที่จะตอบคำถามให้ตรงประเด็น ชัดเจน กระชับ และสามารถใช้ได้ผลจริงนะครับ ฉะนั้นนี่คือ หก ขั้นตอนหรือ หก แนวทางที่ผมและทีมงาน Service Professional เราจะใช้ในการฝึกอบรมของเราอยู่ตลอด ฉะนั้นถ้าชอบสิ่งที่ผมให้คำแนะนำนี้ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม ถ้าเราอยากได้ข้อคิดดีๆ เอาไปทำงานทุกๆวันนะครับ อย่าลืมแอดเพื่อนเข้ามาใน Line แอดของเรานะครับ เราจะมีบทความดีๆส่งให้ทุกๆวันครับ ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับผม